สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn มันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ ขอประกาศโปรโมชั่นในเดือนเมษายนนะครับ ตั้งแต่คุณได้ยินเสียงนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ เป็นวัน deadline คือพูดง่ายๆว่าลดให้ทั้งเดือนเลยนะอ่ะทีนี้ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรดูจากด้านล่างนี้ เกิดลัคนามังกรดูจากทางขวามือสุดนะครับตนุตรงนี้ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก แต่เป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี แรกพูดไปแล้วเนาะอ่าเหลือ เหลือแค่สามดาวนะครับ ก็คือ อี พี ที่สองนี้ อาทิตย์เกตและศุกร์นะครับ เรียงตามลำดับเนาะ โอเค เรามาทำความเข้าใจและพยากรณ์ในดาวอาทิตย์กันก่อนนะครับ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกหก ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายเที่ยงตรงนะครับคำว่าเที่ยงตรงหมายความว่ากลางเดือน แต่มันอาจจะแบบ ฤดูกาลน่ะมันจะทำให้แกนโลกเอียงใช่ไหมครับ มันจะทำให้อาทิตย์เนี่ยย้ายไม่ต่างไม่เหมือนกัน อย่างเช่น สงกรานต์ปีนี้ สิบสี่ ปีที่แล้ว สิบสาม นะครับ อ่าแล้วก็มันจะเบี่ยงไปถึง สิบห้า ได้เลยนะครับ แล้วบางราศีเนี่ย ดาวอาทิตย์จะย้าย สิบเจ็ด อยู่เนี่ยอ่าสิบเจ็ด ผมเคยเห็นแล้วเนาะสิบเจ็ด ของเดือนนั้นๆน่ะ ผมจำไม่ได้ว่าเดือนอะไร แต่เอาเป็นว่า สิบเจ็ด วันน่ะ คุณคิดดูถึงจะเพิ่งย้าย ดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์จะมีแสงที่หันเหบ้าง เพราะแกนโลกมันเอียงนะครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจด้วย พระอาทิตย์จะไม่มาวันที่ สิบห้า ตลอดนะครับ โอเค ทีนี้ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข เรามาทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นหลายๆคนคงไม่ได้พูดถึงนะ ดาวอาทิตย์เนี่ยมีกำลังสามราศีนี้ มีนเมษพฤษภนะครับ ถามว่าราศีมีนเป็นอุจจาวิราช อุจจาวิราชเนี่ยผลน้อยนะครับ เพราะมันเป็นพ่อผมเนี่ยเกิดราศีมีนนะครับ คือดาวอาทิตย์อยู่ที่นี่ อยู่ในระหว่างขาดด้วยกำลังจะเข้ามา ในสงกรานต์นะครับ แต่ยังไม่ถึงนะอ่ะที่ผ่านมาก่อนสงกรานต์เนี่ยก็ไป happy birthday พ่อมาแล้วนะครับ ก็เนี่ยก็หมายความว่ามันมันต้องเหนื่อยหนักแบกภาระนิดนึงคืออย่างนี้ มันไม่ได้เหนื่อยหนักขนาดนั้น แต่มันเป็นคนเจ็ดตำบลอาจารย์ลักษณ์เคยบอกว่าเป็นคนเจ็ดตำบล มันหมายถึงการเดินทาง พ่อผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยต้องไปคือ คุณลุงอ่ะทำฟาร์มต้นไม้ใหญ่โตมากมากเลยนะครับ ทีนี้พ่อผมจะเป็นคนที่คุมลูกน้อง และก็เป็นคนขับขับรถสิบล้อด้วยนะครับ คือพ่อผมเนี่ยเป็นน้องคุณลุงอ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าคุณลุงให้พ่อผมเนี่ยมาคุมลูกน้อง เพื่อจะได้แบบว่า ขณะช่วยเป็นหูเป็นตานี่ครับ แต่พ่อผมก็โอเคเรียนรู้ไปด้วย คือคือพ่อผมเป็นคนที่เกิดปีชวดนะครับ ปีชวดหมายถึงขยันหาเงินนะครับทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเนี่ย ได้เงินมา แต่ว่าเงินน้อยมากนะครับ ก็คือไปส่งต้นไม้เนี่ยโอ้โห ตั้งแต่เหนือจดใต้เลยครับ คือส่งไปหมดนะนะครับ แล้วสักพักหนึ่งก็มาทำงานกับคุณลุงที่เปิดร้านขาย พวกแบบ ร้านเกษตรนะครับอืมทีนี้ คุณพ่อก็จะได้ข้อมูลพวกนี้มานะครับพอมีมีวันหนึ่งก็ต้องออกจากจากคุณลุงนะครับก็มาทำเองนะครับแม่ผมก็คืออยู่บนพื้นที่ดินของแม่ที่เป็นมรดกนะครับมรดกของแม่อ่ะก็ช่วยกันทำมาหากินถึงยี่สิบปีเลยครับอ่าตอนนี้ยังอยู่เลยนะแต่กำลังจะเลิกแล้วนะครับเพราะว่าลูกลูกไม่เอานะครับแล้วแต่ตามจริงเขาก็ไม่อยากให้มาทำหรอกเพราะว่ามันจะปิดตัวแล้วเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยแก่แล้วไม่ไม่มี ไม่ได้ทำออนไลน์นะครับก็เลยอยู่ไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าแม่กับพ่อเขาก็ยินดีที่เราอ่ะมีงานกับทุกคนจะได้ไม่ไปเดือดร้อนกับกงสีเพราะว่าผมอยู่ในระบบกงสีกันเนี่ยประมาณสามสิบกันอัพเลยนะครับอ่าผมอยู่ประมาณสามสิบปีกับพี่เนี่ยยังคือตอนที่อยู่กับกงสีเงินเดือนก็น้อย ไม่เคยมีเงินเก็บนะครับเพราะว่าเราเราคิดว่าพอออกมาจบมาเราจะทำงานกับกงสีไงนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ได้เผื่ออะไรไว้เลยเราก็เลยแบบ แต่มันรู้สึกเบื่อเพราะผมไม่ชอบระบบกงสีเนี่ยต้องต้องทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรรมเนี่ยไม่ชอบผมก็เลยโอเคออกไม่ไม่มาทำแล้วผมก็มาอยู่จุดนี้แต่ก่อนจะมาอยู่จุดนี้ไปล้มลุกคลุกคลานเกี่ยวกับเรื่องของพี่ผมทำอาหารเป็นก็เลยโอเคเปิดร้านอาหารกับพี่นะครับผมเป็นคนดูแลเป็นคนเก็บตังค์แต่พี่เป็นคนทำอาหารนะครับก็เสิร์ฟกันก็เนี่ยแหละแต่สุดท้ายมันก็ไปไม่ได้เพราะว่าเราแค่อยากออกมาคือจำไว้นะครับทำด้วยอารมณ์ก็ได้แค่อารมณ์นั่นแหละหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้เปิดผลอะไรนะครับเพราะเราทำแค่ว่า เอออยากออกจากกงสีอ่ะเราก็ทำทุกอย่างอ่ะพอมีโอกาสปุ๊บเราก็ทำทันทีออกมาเลยอย่างเงี้ยครับก็มีข้อหาเขาก็เรียกว่าข้ออ้างออกมาละประมาณนี้แต่จงจำไว้นะครับว่า เราไม่ได้ คิดที่จะทำสิ่งนั้นจริงจังมันก็เลยทำให้เราอยู่ได้ไม่ทนนะครับจำไว้เลยในจุดนี้ทีนี้ ขอไปที่นอกเรื่องมาแล้วก็บางคนจะมาด่าผมว่าผมพูดแต่เรื่องตัวเองถ้าผมไม่พูดเรื่องตัวเอง เปรียบเทียบคุณจะรู้ไหมล่ะข้อมูลจะแบบคือเอาเป็นว่าใครขี้เกียจฟังก็ไม่ต้องฟังนะครับคือผมงอนะแต่ว่าเบื่อเบื่อเจอทุกคลิปเลยอ่ะแบบ เกือบทุกคลิปอ่ะที่ชอบแบบมาด่าให้ผมว่าผมพูดแต่เรื่องตัวเองก็ผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าคุณจะเกิดอะไรเกิดอะไรถ้าคุณไม่ยอมฟังอะไรเลยคุณก็ไปเผชิญกรรมของคุณเองนะครับไปเผชิญกรรมของคุณเองแล้วคุณก็เจอแต่ทุกข์นั่นแหละแล้วคุณก็ค่อยว่ากัน จนกว่าคุณจะมีแววตาเห็นธรรมนะครับแล้วคุณค่อยมาฟังผมทีหลังก็ได้อืมไม่ไม่ว่ากันเพราะยังไง เอ่อ เอาแค่นี้ก่อนจบเดี๋ยวจะว่าดราม่าทีนี้นะครับดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้เจอมฤตยูเจ็ดปีใช่ไหมครับเจ็ดปีในเรือนปุตตะเนี่ยมันไม่ดีนะครับบอกเลยนะว่ามฤตยูอยู่ในเรือนดีมันจะเสียอยู่ในเสียจะดีนะครับอ่าดังนั้นดาวมฤตยูในเรือนปุตตะแปลว่ามีการพลิกผันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแปลว่ามีความเสี่ยงนะครับการลงทุนนี้จำไว้ว่าจะต้องรอบคอบให้มากถ้าไม่ถ้าเป็นคนไม่รอบคอบ ไม่ต้องทำไม่ต้องลงทุนไปทำงานที่ได้เงินเดือนดีกว่านะครับเป็นทำงานแบบราชการประจำอย่างเงี้ยก็ได้แล้วได้เงินทุกๆเดือนเนี่ยเพราะว่าการลงทุนมันไม่ได้เจ็ดปีนี้จำไว้ครับคุณต้องอดทนทำเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นลูกน้องเขาหรือจะเป็นแบบพนักงานเจ้าหน้าที่ใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับราชการเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือนประจำจำไว้ว่าต้องได้เงินเดือนประจำแล้วคุณทำในสิ่งนั้นนะเจ็ดปีคุณต้องทำให้อยู่ให้ได้ครับเจ็ดปีนี้ ดังนั้นเนี่ยใกล้ใกล้จะหกปีแล้วนะอ่าดังนั้นเนี่ยประมาณหกปีแล้วกันดังนั้นเนี่ยต้องอยู่ให้ได้หกปีแล้วเราอาจจะเตะฝุ่นสักครึ่งปีอย่างเงี้ยอ่าไม่เป็นไรก็ค่อยมาเริ่มต้นใหม่นะครับในเรือนแต่เริ่มต้นก็เลยอริอีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นด้วยปัญหาเจ็ดปีเลยดังนั้นเนี่ยปัญหาจะเข้ามาเรื่อยๆอ่ะดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นตอนนี้ก็ได้แต่แค่ว่าอย่าคาดหวังนะครับอย่าคาดหวังแล้วกัน ถ้าคุณไม่คาดหวังคุณจะไม่ผิดหวังเพราะคาดหวังเท่ากับผิดหวังไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังโอเคนะดังนั้นเนี่ย มันจะเปลี่ยนก็ช่างมันเถอะก็ก็ต้องยอม เพราะว่าจำไว้ว่า ตรงเนี้ยมันเป็นจุดนำชีวิตเราอะ อ่าใครรู้ใครรู้ดวงจะไม่เป็นไปตามดวงแต่ใครไม่รู้ดวงจะเป็นไปตามดวงไอ้พวกที่ไปให้แบบ ดวงไร้สาระดูทำไมดวงพวกนี้จะเป็นไปตามดวงนะครับเพราะทายอะไรก็ถูกถูกป่ะครับอ่าก็แปลว่าเป็นไปตามดวงแต่พอเรารู้ปุ๊บเราแก้ไงกลายเป็นว่าแก้แล้วมันก็ไม่เป็นไปตามดวงไงพอทายอะไรมาก็ไม่ถูกเพราะว่าแก้ดวงไปแล้ว ก็จะได้ยังอ่านะครับต้องเข้าใจตรงจุดนี้ ทีนี้ ดาวอาทิตย์เกิดกับดาวมฤตยูแปลว่าการปิดทองหลังพระอยู่เบื้องหลังอย่าอยู่เบื้องหน้าเพราะอาทิตย์เนี่ยแปลว่าแสงสว่างแต่แค่เดือนเดียวนะเนี่ยสิบห้าพฤษภาถึงสิบสี่มิถุนายนเนี่ยนะครับก็จะเข้าเรือนราชาโชคเรือนอริ อ่าอาทิตย์ในราชาโชคเรือนอริดีนะครับเพราะว่ามันหมายถึงว่า เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะครับโอเคบอกในแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดือนหน้าก็เป็นว่าอย่าลงทุนนะครับในตั้งแต่ปีนี้ไปเลยเจ็ดปีนะครับถามว่าบางคนอาจจะบอกว่า ลงทุนถ้าจะต้องลงทุนทำยังไงคือมัน มันต้องมีจุดแก้ครับมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จุดแก้ในที่นี้หมายความว่ามันเป็นเงินหมุนหมายความว่าคุณจะต้องทำแบบสั้นๆแล้วก็เปลี่ยนทำสั้นๆแล้วก็เปลี่ยนหมายถึงว่าทำงานที่ เป็นเรื่องเป็นราวแต่ไม่ประจำก็จะไหมครับเป็นเรื่องเป็นราวแต่ไม่ประจำอย่างเช่น สมมติว่าถ้าเป็นอาชีพที่ผมนึกขึ้นได้ก็น่าจะเป็นประเภทที่เป็นไกด์หรือเป็นเซลล์หมายถึงอยู่ตรงนี้แล้วก็ กระโดดไปอยู่ตรงนั้นอยู่จังหวัดนี้ไปอยู่จังหวัดนั้นย้ายไปเรื่อยเนี่ยทำได้คุณไปหาเองว่าอาชีพอะไรคือคุณต้องต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยไม่ใช่ให้ผมมาบอกหมดแต่ว่าผมก็นึกไม่ออกหมดหรอกเพราะว่าอาชีพมันมีเยอะแยะไปหมดบางทีเราก็นึกไม่ไม่ได้ก็ใช่ไหมครับ อ่ะถ้าใครอยากรู้ก็ไปปรึกษาดูดวงส่วนตัวเอาแล้วก็ต้องหาข้อมูลมาด้วยว่า อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมอันนี้มาถามได้นะครับเพราะว่ากำลังลดค่าครูเนาะอ่ะก็ปรึกษาในจุดนี้ได้แต่ว่าถ้าจะมา ถามในข้างล่างก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะครับเพราะว่าอันไหนตอบได้จะตอบอันไหนตอบไม่ได้ก็คือไม่ตอบนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยหลอกถามเลยนะแต่อยากแต่แต่บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้โง่หรอกที่ไปตอบเนี่ยแต่ว่าคือหมายถึงว่าช่วยเหลือถ้ามันนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ใครให้ดวงมาแบบวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดมาเวลาเกิดมาอันนี้ให้แบบให้ทายมาหน่อย โอ้ทำไมคุณไม่มาดูดวงเลยถ้าคุณจะถามทางดวงขนาดนั้นนะอ่าแต่บางคนบอกว่าอังคารอยู่ตำแหน่งเนี้ยมันเล็งกับดาวเสาร์ มันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคู่พลัดพรากนะครับอ่ะอันนี้ผมก็จะตอบให้เพราะว่ามันเป็นหลักการ ผมจะผมจะตอบเฉพาะหลักการจะไม่จะไม่พยากรณ์ให้ใครถ้าจะพยากรณ์คุณมาดูดวงส่วนตัวเอาเพราะพยากรณ์ให้ฟรีแล้วตรงเนี้ยเข้าใจไหมครับอ่าโอเคจบคุณจะไม่ให้ผมได้เงินเลยเหรออืมทีนี้ผมต้องกินต้องอยู่นะไม่ใช่ไม่ใช่เทวดาครับต้องอิ่มทิพย์ไม่ใช่นะครับ โอเคต่อไปไม่ต้องมองผมสูงขนาดนั้นอืมโอเคมาจากเจริญมรณะมรณะปุตตะไงเห็นไหมมันลงทุนไม่ได้ในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่สิบห้าจนถึงสิบสี่มิถุนายนนะครับจำไว้ว่าลงทุนไม่ได้เด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เลยเพราะว่ามรณะแปลว่าความเสียหายนะครับพอลงทุนปุ๊บเสียหายทันทีแปลว่าคุณเจ๊งแน่นอนนะครับจำไว้เลยต่อไปดาวเกตเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่สิบเก้าพฤษภาคมหกหก ดาวอาทิตย์เข้าเรือนมรณะเนี่ยมันหมายถึงการสืบทอดอ่าการสืบทอดหมายถึงอะไรหมายถึงว่าถ้าดาวทำมุมกันดีๆก็หมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์จะได้มรดกแต่ต้องสูญเสียผู้ใหญ่นะแล้วก็ คืออาจจะไม่ใช่สิ่งนี้แต่มันหมายความว่ามันมีเกณฑ์ในสิ่งนี้อยู่แต่ว่าอาจจะน้อยคนมากนะครับแล้วก็จะมี คือคุณต้องเข้าใจว่าคนราศีเดียวกันและคณะเดียวกันพ่อแม่จะเสียพร้อมกันมันเป็นไปไม่ได้ก็จะยังอ่านะครับมันอยู่ที่รอบครับรอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ พ่อแม่ของแต่ละคนไม่อายุไม่เท่ากันนี่ตัวเราเองก็อายุไม่เท่ากันถูกป่ะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจะมาพร้อมกันเป็นไปไม่ได้ครับคือแบบถ้าใครบอกว่ามันพร้อมกันเนี่ยผมตลกมากฮามากคือผมไม่เชื่อเลยคนนั้นเนี่ยพูดอะไรจะไม่เชื่อเลยเพราะคนคนนั้นน่ะไม่เข้าใจโหราศาสตร์ไม่คือแบบ ทายมั่วๆนะครับบอกเลยว่าทายมั่วถ้าบอกว่าเท่ากันเหมือนกันหมดเนี่ยไม่จริงอย่างเช่นบอกว่าจะได้เกณฑ์มรดกจากทุกคนเนี่ยตลกตลกมากนะครับไปไปไม่ได้อ่านะครับโอเคอย่าไปเชื่อ บอกแล้วว่าทุกอย่างมีการยืดหยุ่นถ้าไม่ยืดหยุ่นไม่ใช่โหราศาสตร์ครับมันตายตัวถูกป่ะครับการตายตัวหมายถึงตำรานะครับตำราที่แบบว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่โหราศาสตร์ไม่ใช่แบบนี้ครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่โหราศาสตร์ละนะครับมันเป็นสถิติโอเคป่ะแต่สถิติมันเป็นหนึ่งในนั้นที่มีขึ้นในวิชาโหราศาสตร์เหมือนกันนะครับคือหมายถึงว่าเก็บสถิติแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเอ่อเอาจิตวิทยามาพูดแล้วเก็บสถิติอย่างนั้นไม่ใช่ครับ การพยากรณ์ไม่ใช่สถิตินะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่จิตวิทยานะครับเพราะอาจารย์บอกว่าเวลาทายดวงเนี่ยอย่าใช้จิตวิทยา พวกไพ่เนี่ยชอบใช้จิตวิทยาแต่ไม่เป็นไรอันนั้นหมายถึงการแบบเรียกว่า healing ใช่ไหมอ่ะ healing เนี่ยใช้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นการพยากรณ์จำไว้นะครับถ้าขึ้นต้นว่าพยากรณ์หรือทำนายเนี่ยจะต้องไม่ใช้จิตวิทยาเพราะการจิตวิทยาไม่ใช่ทำนายเพราะการทำนายมันหมายถึงความเสี่ยงใช่ไหมครับหมายถึงว่าอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้แต่ถ้าเป็นจิตวิทยาแปลว่าเขาแก้ให้เราแล้วอย่างเช่น จิตป่วยมากเลยสามีทิ้ง มามาปรึกษาอันนี้จิตวิทยาก็จะต้องปลอบเท่านั้น ห้ามพูดในทางที่เสียแต่การพยากรณ์พูดทางเสียได้เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่เอาก็ดวงคุณไม่ดีจะบอกว่าคุณดวงดีก็เป็นไปไม่ได้แต่แค่ว่าจะต้องมีคำพูดที่มันสวยหน่อยอย่างเช่นเออคุณอย่าใจร้อนนะแล้วคุณจะ ใครใครเห็นก็ต้องรัก ต้องชอบอะไรเงี้ยอันนี้คือคือสมัยคืออาจารย์ผมเนี่ยเป็นคนบอกแบบนี้เลยว่าเวลาเวลาพูดอะไรก็ต้องแก้ให้เขาด้วยแต่ผมคิดไม่ทันนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ทำออนไลน์ไง คือตรงเนี้ยเราต้องพูดแบบเร็วๆใช่ไหมครับพูดติดต่อกันจะไปนั่งนึกอยู่หนึ่งนาทีแล้วค่อยพูดมันก็เป็นไปไม่ได้อะไรแบบนี้คนก็รอเบื่อแย่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยมันมันเปลี่ยนไปแล้วว่าเอออาจารย์อยู่สมัยโบราณนะเนาะเพราะอาจารย์ก็อายุเยอะๆแล้วนะครับแต่ตัวเราเองเนี่ยจะไปทำแบบนั้นเราก็ไม่ได้ตังค์สิอ่านะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำแบบของเรานะครับที่เป็นปัจจุบันนี้นะครับ โอเคสุดท้ายอันสิบสองนาทีแล้วแล้วศุกร์เข้าสู่ราศีกรกฎเป็นราชาโชควันที่สามสิบพฤษภาคมหกหกในราศีกรกฎเนี่ยอังคารกับศุกร์เป็นคู่มิตรคู่มิตรในเรือนปัตตานีแปลว่าตัวเราจะมีเพศตรงข้ามมาช่วยเหลือเรานะครับแต่อังคารเป็นนิจมาจากเรือนพันธุกับเจ้าเรือนลาภะแปลว่าโอเคเราจะได้ เขาเรียกอะไร คู่ที่ดีหมายถึงว่าเป็นเป็นเพศตรงข้ามมาเป็นเพศตรงข้ามที่ดีหรือเป็นคู่ที่ดีก็ได้นะครับ ที่ผ่านการหย่าร้างมาก่อนเพราะอังคารเป็นนิจหมายถึงผิดแผกแตกต่างจากผู้ชายหรือผู้หญิงปกตินะครับไม่ได้หมายถึงเขาจะเปลี่ยนเพศนะครับไม่ใช่แต่เขา เป็นม่ายนะครับประมาณนี้ผ่านการหย่าร้างมาก่อนใดๆนะครับโอเคดาวศุกร์เป็นราชาโชคในปัตตานีเพราะว่าเขาเนื้อหอมถึงจะม่ายแต่เนื้อหอมนะอะไรแบบนี้ครับก็หมายถึงว่าแบบเอ่อ คนติดเต็มเลยแต่เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาม่ายไงอ่ะแต่พอคุยไปคุยมาเขาบอกว่าเออฉันผ่านสามีไปก่อนแล้วนะฉันอาจจะมีลูกติดนะอะไรแบบเนี้ยครับอืมก็หมายถึงว่ามันจะต้องมีผิดแผกแตกต่างแบบนี้ดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนกรรมะคือเวรกรรมเวรกรรมที่จะต้องเจอแล้วก็จะต้องเอ่อเขาเรียกว่ามาปะกันเนี่ยนะครับแล้วก็ดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนปุตตะด้วยใช่ไหมครับอาจจะมีลูกติดมาด้วยดังนั้นเนี่ยแต่เขาแพรวๆมากเลยนะอ่าเขามีเสน่ห์มากก็เลือกเอาครับว่าจะเอาหรือไม่เอาก็อยู่ที่ดุลพินิจของคุณแต่ผมพยากรณ์ให้ได้ประมาณนี้นี่ก็สู้ๆครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ